มาย้ำแล้วมาทำไมจูพออีน้อย โอ้โห มาย้ำอีเห็นทุกคนเอาเอาตะพานใหญ่เห็น
โอ้โห
เออ พอพอพอมันครบแล้ว
นี่นี่นี่โอ้ไหม
พอพอ
โอ้มา
พอ
พอแล้ว
เออ โอ้ยยอมาเร็ว พอพอพอบักโล
อันมาเฮ้ย
ซีนมาเอาแน่เฮ้ยอีใบมานี่นะเห็นนะวะ
เลย เห็นแต่เก้านี่คือขึ้นบนเก้าเลย
เออเนี่ยพลาดวะ หมาเคยไหลทุกคนเลยแต่ว่าเอาบ่ได้นี่เฮากลับมาฮอดที่พักแล้วสรุปงานคือมื้อนี้นี่ ได้เก้าโตนะแต่ว่าตัวใหญ่ก็มู่ก็คือเห็นนะอีเห็น เอา กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ ตอนนี้ล่ะ ยามแรงๆทุกคนเลย เฮากับสิพากันออกไปหาอยู่หากินก่อนนะ ตอนนี้ก็ประมาณนั้น หนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่แหละ พากันไปน้ำกันเมื่อนี้แหละสองสามคน โอ้ พานใหญ่เพิ่นนำทางก่อนละ โอ้โหสิมานเพิ่นเลยหรือบ่ได้ไปติดตามกัน ลูกศิลเด้อคัดหลังบ่สินเป็นผู้คัดหลัง <laughs> เห็นเห็นทุกคนไปแล้วจุบจุบโอ้ อีเห็นทุกคน ไปแล้ว โหเห็นแล้ว จุบจุบ โห โห มามามาย้ำแล้วมาทำไมจุบพออีน้อย โหโห มาย้ำอีเห็นทุกคนเอาเอาตะพานใหญ่เห็น
โอ้โห
เออ พอพอพอมันครบแล้ว พอพอพอ
นี่นี่นี่โอ้ไหม โอ้มา
พอ
พอแล้ว
เออ โอ้ยยอมาเร็ว พอพอพอบักโล
อันมาเฮ้ย
ซีนมาเอาแน่เฮ้ยอีใบมานี่นะ
เลย
พอเลย
พอแล้ว โอ้มันหมุนมันหมุน
พอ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 สูนี่
โอ้
โอ้ โห
เออฮะ
พอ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 
นี่นี่
โอ้
โอ้ย โอ้ย หมามันไม่ได้ขึ้นมันเห็นมันมาตามกงไม้อยู่เพิ่งพี่
มา โน
มันไม่ได้ไปตามทีนผ่านทาง
พ่อเย้าบ้างเนี่ยเจ้า <laughs> มาแล้ว
นี่ทุกคนนะ
โอ้
โอ้ ฝีมือในพานล้นๆโมเมนต์หมานะหมามันไม่ได้ขึ้นทุกคน มันมาตามกงไม้มันบ่ได้ทันในผ่านทาง
เห็น พ่อจะจมสุดปะเนาะ
มันบ่ทันในผ่านทางแม้ว่าจังหวะมาตามไม้นะหมามันบ่ได้ขึ้น จังหวะนี้แหละที่เฮาทีมเหนินคือหมาไม่ได้ขึ้นนี่แหละ ยังมายาวเลย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ป้าแต่ว่าเสปอเอาแต่ละสบาย เห็น
ไหมเนาะ
เออเห็นน้อยในนี้กูเว้ย
มันมีหมู่
โคตรสบายเลย โคตรสบายสุดขันปอน
มัน ยอจะโตแล้วกันนี้นะ
อ๋อมาแล้วมาแล้วทุกคนเลย โอ้ยตื่นเต้นนะ
ได้แล้ว กู
มาครบแซ่บๆเนาะ
โอ้
พอพอพอรู้พอแล้ว
อ๋อตัว
เอาห้าวถงนะทุกคนนะมันนี่ก็ มาแล้วทุกคนนะ
เป็นอ๋อได้เงียบเอาได้
ย่านมาจมเมื่อกี้นี่พอได้กว่าพอได้กว่าอยู่เด้
พอพอแต่มาอ้อน้อยเดียวนู้
เอ้าเขาได้หนูแล้วก็พอเห็นกว่า
ได้หนูกี้นี่ ดึงเอา
จมมันก็ย่ามายาวแล้วขึ้นมาแล้ว
เห็นห้างเนาะ
ยับเอาได้ถึง
อืม แห่แม่มานอีแล้วทุกคนนะ
มานมานป้า โอ้หมาเฮ็ดเมื่อกี้นี่หนู
เห็นกับโบ มันโบใหญ่ไปเลยนะทุกคนนะเห็นน้อย
ตีนหน้าเสือเฮาลกโหลอยู่ ยิงวะยิงวะทางนี้ก็
<laughs>
สุดยอดเลย
ไป
ไอ้มานี่
มาเพื่อเฮา
มาเขามัน หลังจากเอาหินอมแล้วทุกคนเลย มาอ๋อมานี่ผัด นกเขานะว่าสินจัดการผัดตกลงมาผัด มันมีตายมันก็เลยเจิดไปละ ผ่านเพิ่นหาอยู่ อันนี้นี่คือหมาเขาทุกคนหมาสวานเขามาหากิน หลงแล้วก็ห้องขับดงมาเลยนะ เนื้อก็แตะตื้นเลยทุกคนเลย
คือสิบ่ได้
ทุกคนเลย ถือว่ามาแล้วนะ มาในผ่านเพิ่นสุดยอดเลยทุกคนพอแต่ตกหอดดินนี่นะ คือมันละกินนี่ <laughs> มันซีอยู่เนาะ
ญาติเอา คุมเอาจน
ป้าต้องมาเลยทุกคนเลย
เป็นละอื่น มันมียอมเพ้อคนเลยกัดเป็น
สุดยอดเลยเนาะ ขั้น
ขึ้น
แม้นคนเนาะเฮาเอาก็เป็นแต่ย่านทุกคนแบบนี้เนาะมันหลายโตเด้จักหน่อยมันสิหุ่มเชอ ใครมีแมนผู้เจ้ามันนี่
ขนาดพระเจ้ามันก็รอดตายเอาแต่ละเทินญาติเอามา
อ๋อเป็นเลือดเต็มเลยวันนี้นะย่างอยู่ยังรออยู่ โอ้
<laughs> ตัวหน้านะ
เอานะตัวนั้น
โลก
หมาสามตัวทุกคนเลยมันจะวานจุดเคนพูดแล้ว เอาไปต่อทุกคนในบ้านนี้ ตัวนี้ทางด้าน ผ่านมันก็ตัดเอา ที่เหลือไว้นะ
ตัวน้องใน
ตัวนั้นแน่ง ใบเจ๊กกระเหาะมือเสาทุกคนคนเจ๊กเก่งนะแต่เฮาบ่เคยเจ๊กนะ เราจะไปเห็นน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าเห็นมีเป็นนะ
อาศัยจังหวะมาเพลินนะส่วนหลายไปน้ำมามีเคยได้มันมาขนูทางก่อน
อืม เก็บเอาไปนำทางทุกคนเพราะว่า มากะ ซอกเพื่อซอกมันทุกคน คันตัวเลือดลงดินนะมีรอดมาได้ คันมันหึ้นก้อนๆนะ รอดทุกคน ตัวที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมันหึ้นมันหึ้นตัวแรกทุกคน
ได้ทางลัดลงไปเจอบอลแคมป์เขานอนอยู่น้ำบ่อนะดอนปากช้าง
นี่ได้ กี้นี่เขาได้ยิงไหวได้ทุกคน โอ้ทีมงานเขาไปเก็บละ
วายทุกคนเจ็บที่นะ
มาอยู่บ่
มาเลยเซลเข้าไป
เนี่ย <laughs> มากายว่ามันน้อยโพด <laughs> มาแล้วมาแล้วทุกคนเก็บเก็บที่เลยเนาะ
สามตัว
จากเก็บที่ที่แล้วก็ไปต่อทุกคนเลย หนูวายก็เก็บไปทุกคน เก็บไว้เอ็ดอาหารแห้ง ไว้กินบัดมันบ่มีนะมื้อมันบ่มี คือเฮามามื้อนี้ก็กินต้ม <laughs> ต้มมี่ทุกคนเลย แล้วพากันมา มันให้จะเจอ โอ้ ทุกคน ตอนนี้นะมาอะไรเห็นทุกคน เขายิ่งหนูหวายก้อนนะ เลยเห็นตื่นแล้ว เล่นลงลุก เต้นลงลุก ผู้ เสียงมาเงกเงกเงกลงนะ เขาสิตามมาไปก่อนนะโอ้โหสิทันหรือบ่ได้ ผู้ทางด้านในผ่านไปก่อนละ หมดสิเหลือตำลัง ป้าบอกคุณไหมหนูเห็นนี่นะ
หมายก็ลงหลุม
ลงลุบวะ
อืม
ลุบโพดไปเหนะวะ
เห็นแต่เก้านี่คือจุดบนเก้าเลย
เออในผ่านวะ หมาเคยไหลทุกคนเลยแต่ว่าเอาบ่ได้ มันรักนะเห็นง่าย โอ้เสียงชุดไปว่อยไปละ
ที่ได้เด้
โอ้ยจะได้แต่ยิ่งหนูหวายทุกคน หมานี่ ไล่ไปก่อนละ โอ้เงกเงกเดี๋ยวจะเตอพูนะ มาไล่พอท่านนะทุกคนเลย มันลงรูปนะ เดี๋ยวเราลงไปน้ำเขาในพานเพิ่นก่อนนะเพราะว่าเรายิ่งหนูทุกข่าวอันยิ่งหนูหวายทุกคนเมื่อกี้นี่นะ มันเห็นตัวนี้ตื้นแล้วก็มาไหล เต้นลงรูปผู้นะ เดี๋ยวสิลงไปนั่มมันก่อนนะตอนนี้ ในพานกับเบาสินลงก่อนนะ เราลงสำลัง เขาอยู่เตอร์ทุกคนเลย เป็นขี้หิน ลึกคลืนนะ ลงยะอดี เขาในผ่านยูเตอร์นี่ทุกคนเลยเพิ่นว่ามานี่มาสูตรตัวนี้นะ แต่ว่ามันขึ้นไม้แล้วเห็นนี่แต่ว่าหาบ่เห็นทุกคนเลย เดี๋ยวสิลงไปหาซอยเพิ่นก่อน เอามันอยู่มงเลยนะ ข้างกับโคกทุกคนเลย หาเลบมันก่อนทุกคนเลยในผ่านมันว่าโกกระบกตัวนี้เป็นโกนนะ มันมานะมาสุดมงนี้ทุกคนเลย กระบกใหญ่นี่เป็นโกนยันเฮินมัน มากอะ หยุดเห่าทุกคนหยุดเห่ามานี่นะ น่าจะมันขึ้นแถวนี้เลยนะ เดี๋ยวหาผมก่อนทุกคนหารีบผมก่อน เม่งเขาดีกว่าทุกคนเนี่ย ตัวที่สองจากเมืองนี่ มาตัวนี้มาแล้วทุกคนเนี่ยมันจึ้งอยู่นี่นะ เหมยไปอีนุ้ยฮะ จนเหมยทุกคนเนี่ยมากันนะ มาแล้วจึ้งอยู่แถวนี้นะเห็นนี่หน้าสิขึ้นไม้แถวนี้แล้วมันไต่ไปทุกคน มาในยุดเห่านะ มันแบบมันขึ้นไปแล้วมันบจักโกกเอาที่ทุกคนมันไต่ไปดิ ตัวนี้ชุมเห่ากำลังหามันอยู่ทุกคน จะได้อยู่กกเลยแหละ มักโลกันนะทุกคน มันเอาขึ้นบ่ได้นะมันขึ้นไม้ทุกคน มันขึ้นไม้แล้วมันไต่นะ บางที่ก็มันเห่าโกนมักโลก็ แงนกกไม้แถวนี้นะ มันน่าสิขึ้นแถวนี้เลย โอ้ เนาะ มาก็ มาแต่ละโตก็มดพื้นทุกคนมันจะเพื่อได้ในไหลบังหึง เขาลาดบทัน การยิงหนูวายทุกคนเอ้ย เสียดายนะ โอ้มันแงนแถวนี้แหละ มันน่าจะขึ้นได้ในพาน ปะบ่
ปลาอะไร
โอ้ทุกคน มานี่นะมันยังมีเยอะปะน้ำนั้นทุกคนเลย โอ้
เฮายานเฮากกบก
ในผ่านเพิ่นสร้างปะทุกคนเลยแต่ว่ามันมันสงสัยอยู่กกนึงทุกคนเลยกกกระบกนะ
เพราะว่าแล้วมันมาทางไหน
มันมีโกน ยานมันเหินมันทุกคนเลย อยู่ ผ่านเพิ่นสร้างปะแล้ว
อ๋อไปสู้กกกบกนะ
เสียดายเนาะ ถ้าแม่นมียิ่งหนูวายจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ทุกคนมันโตนจากกกไม้ทุกคนเลย
ตื่นเสียงปืนนะ
โอ้
เห็นอยู่จำจู
โหนะมานะ อย่างก็ขี้ก็ขี้เชียวนะทุกคนเลย
ไปโฟกัส
บัดอันขาลงมานะไหวขนาดเลยบัดขาขึ้นนี่คอยบุ
เหลนลงมาขาลงมา
โค้มลงมาเลยทุกคนเลยโค้มสลามบุญมุนลงมา ทั้งมาทั้งคนนะ เล่นน้ำกันนะให้ประสิทธิ์ไปเก็บอนุวายผู้เดียวได้ไปสิ
เก็บเอาละ
ขาหึ่นนี่ได้ทางปอๆไปแปะ ตอนลงมาเสียมีทางเลย
เดี๋ยวรีบมาเลย
มาติดขึ้นตัวไม้แล้วทุกคนเลย โอ้โหโหที่ขนาดเลยทุกคนเลย คันมันขึ้นไม้นะมีเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลยอ๋อ ไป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  ไหลไปหน้าเลยเลย บักอันบักโลเฮาผู้เดียวทุกคน โอ้ในผ่านเป็นมุ่งหน้าไปก่อนแล้ว ป๊อเฮาเสียงชุดไปวอดไป ตอนนี้ซุ่มเฮากับนางท่ามาก่อนนะ มานี่ไหลไปชุดเสียงไปวอดไปนะเฮาก็เลยบ่นำนะ
ตัว ตัวที่สอง
ตัวตัวที่สองในผ่านคิดว่ามัน
เคอแบบนี้
น่าจะเป็นสองพ่อแม่เห็นนี่มันมาน้ำกันทุกคนเลยตัวไล่ตัวก้อนนี่ยันตัวผู้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ ไหลขึ้นเทิงตัวนี้นะตัวก้อนน่ะไหลลงลุม
จุดมันซึ่งเฮางกงกนั่นนะมันมันหึ่นได้ได้นั้น มันหึ่นได้ได้นั้น
อืมมันเฮินยามันไปลงเนาะ
เอามันหึ่นไม้แล้วมามันก็ห้าวห้างเลยมันมามันยังมีชำนาญเหลือเกินกึ่นหึ่นไม้ไฟเห็น
ได้มาครบแล้วนี่ เช็คเช็ค
นกเขาทุกคน
โอ้เรียบร้อย
ได้แล้วทุกคนเอ้ย นี่ เอาเก็บเอา โอ้
นกเขาหูปะ
อืมเสาพัก
คือไปหู
เคยอยู่ฮอดวักน้ำแล้วทุกคนก็ได้มานกเขาตัวหนึ่งนะ
มานี่ละ
สุมเฮากับปีดงานเคยอยู่ฮอดวักน้ำก็
เก็บที่เฮียช่วงนี้
มานแล้วเก็บที่
มาแล้วมาแล้วทุกคน
อ่ะฮอดวักน้ำแล้วบัดนี้ก็เฮาก็สิจะหากินน้ำเนี่ย
อ่านเป็นยิง ตอนนี้ได้อันหนูวายสามตัวอีเห็นตัวหนึ่งแล้วก็นกเขาตัวหนึ่งแล้วทุกคน
เฮากินน้ำกินในแล้วก็ สิพากันหาการเลาะลงได้ หาการโค้งเงิน กลับทางเก้านะ แต่ว่า บ่ได้กลับทางเก้าทุกคนเลยโค้งขึ้นโน่นผู้แล้วโค้งลงอีนะ บางที่มันพออี ไป ลุยเลยบันกลับไปนอนที่พักเข้าไปแล้ว ยิ่งหนูวายทุกคนเลย หลายตัวขนาดนะหนูวายอยู่นี่นะ โดนเอาเห็นนี่แหละทุกคนเลย มาแล้วทุกคนเลย โดนนั้นมาไล่เห็นนี่แหละ ได้กะ ฮะ ไงตึ้ม อยู่อยู่ที่นี่นะหนูวายลายขนาดเลยนะ มันอะนะ ทั้งเห็นอมทั้งเงินหนูวายเฮามากินนี่นะมาไหลแตะขึ้นแถวนี้หนูนะโอ้ได้บ่ชิน แต่ผ่านเพิ่นยิงอีตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่นะตัวใหญ่เลยตัวนี้นะมีแต่หนูวายทุกคนนะ ปอตัวคันเฟิกนี่นะโอเคเลยนะ มาสงสัยมากระบกแซบกกนี่นะว่าเห็น
หนูนะนะหนูแดงหนูแดง
นะ หนูวะ อันนั้นอันนั้นหนูทุกคนมาไหลนี่มันแตะลิ้นลาดลิ้นลาดไปตามนี่นะตามพื้นนะ โอ้เท้ายิ่งอ่ะอยู่นี่เนี่ยประมาณสี่โตแล้วอยู่นี่นะ หนูหนูวายกินหมด
มันดังเฟิกยิ่งพอได้กินเลย
มาเลยทุกคนมานี่ก็จัดให้เขาอีกทีนึง โอ้หมดสินเขาไปเก็บแล้ว
อ๋อ งามันมาบดกัดกระโดดนะ
หนูวายทุกคนเลย หนูวายนี่ลายขนาดได้ทุกคนเลย ป้าตัวเขาจัดไปผู้เดียวเขานี่หมดเป็น
ตัวใหญ่เลยนี่เด้
หกโตตัวที่หกตัวนี้ทุกคนเลยหนูวายเนี่ยนะ ทีมงานเขาไปเก็บแล้ว ป้าตัว ยะมาเฮ็ดนะ โอ้ยิวมาแล้ว
สัตว์ในอ้อนไปเฮาป้ามาอยู่มันก็ หมุนเลย
ไปทุกคนเลยตอนนี้ก็เลาะอันมาใกล้ที่ฮอดแคมป์แล้วนะ เดี๋ยวสิเลาะมือเลยบานนี้นะ อ่ะทุกคนเลย
ก็บอกเลยคือตัวนึง
ตอนนี้ขึ้นมาฮอดเด่น วิดลบผู้แล้วนะ เป็นโหผู้เลยดาน ปอตัว
หยังคือครับ
ยางจะเซ่ซ้ายเซ่ขวาทุกคนในความเมย ไป เดี๋ยวมือแคมปิ้งเลยบัดนี้ โอ้เมยแห้ง แต่ก็คุ้มนะมันหมานทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาฮอดบนพักแล้วทุกคนเลย อ่าตัว มากับพากันเมยทุกคนเลย พื้นมันไหลได้ไหลเห็นกระซองโตผู้ ลัดบ่ทันมัน พื้นไม้ปัญหาบ่เห็นทุกคน ใส่มันห้าวโกนนะ โอ้มาก็เมยละ
ไม่งอด
เดี๋ยวสิสรุปอัน เนื้อที่เราได้มาวันนี้ทุกคนเลย ก็หลายอยู่ได้ เอาโอเคทุกคนเลย ตอนนี้เราก็มาฮอดที่พักแล้วสรุปงานคือมื้อนี้นี่ ได้เก้าโตนะแต่ว่าตัวใหญ่ก็มู่ก็คือเห็นนะอีเห็น คืออีเห็นนี่เราพอหลายโตได้ทุกคนเลย พอสองสามโตนะแต่ว่าตัวนี้นี่ในผ่านเพิ่นพอนะมันขึ้นไม้ก้อนนะตัวนี้นะก็เลยพอแสงตามันตัวมาไล่นี่ไปบ่ทันทุกคนเลยมันลงรูปผู้นะไปไปมันขึ้นไม้หาบ่เห็นนะ หนูวายนี่ก็มันเฮากินมากระบกทุกคนเลย สิประมาณแล้วนะมาโฮมงานกันครั้งแรกนี่ก็โอ้สุดยอดเลย <laughs> ถือว่าแบบมัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เว้าขวัญถือขวัญนะวันนี้นะ มานนะ เอ้า เฮ้ยทุกคนเลย แรกๆก็ว่าสินอนทุกคนเลย <laughs> แต่ท้องมันนอนบ่ได้ทุกคนเลย ขึ้นเยอะเข้าเนาะ
เออ
โอ้
กลับหรือว่าเอ๊ะ
ครับลุกมาพากันดังไฟเฮ็ดกินว่าสิโคนกเอาทุกคนเลย มันจึงได้กินง่ายแน่ กำลังจี้อยู่ ท้องนอนน้ำมีได้เด้ของจอกๆ
บ่ใหญ่ไปเลยเนาะ
เลย
ถ้าเอาบัตรไป
โคเอาปะ
อืม โคเอาเชือกเคิงอันที่เราปรุงมานะ
โอ้ มีได้บ้างเนาะพันได้บ้างอยู่
อืม ต้องมีพอบ้างเลย แทนที่มันย่ามมากระบอกนี่ได้พอได้บ้างบ้างแดงใหญ่ ปีแล้วยังได้บ้างแดงใหญ่สองโต ใหญ่เท่าใดจะซ้ำกระเหาะผู้ใด
กิน กินมันกระบอกนะวะ
อืม
มันได้นกขาวสองตัวสิเนาะ
อืม กินตะกแตน
กินนกไปก้อนมาเลย เช้าจะกินอาหารแซ่บๆทุกคนเลย
หิวข้าวแห้ง ข้าวเฮาจักยังหลายเฮาเลยเนาะ
จ้ะ
พอพออุ่นท้อง
ค้างกันเลยทุกคนเลยมาปรุงเครื่องเอา
มือคือกันแล้วครับ
ค่าไฟนี่เลย
อายามันแล้ว
กลางคืนเนาะ
โคสไตล์ไม่ เสื้อน้ำไปพร้อมเลยนะธรรมดามันโคคือเนื้อสุกจากเสื้อน้ำนี่เอาน้ำเสื้อพร้อม
ปลูกเกิดเป็นโน่น้ำหลังเลยเนาะ อ้าวทุกคนเลยโคนกเขาก็ รู้สึกว่าสุกแล้วนะ ยังไงสิได้ปรุงเอาไปกินเลยนะ
น่าจะได้แล้วเนาะสำนี้เนาะ
อืม
อ่ะเอาก็เอาไปกินแล้วมันนี้นะ
แซ่บๆเลยพี่น้องไปไปไปแซ่บๆเหมือนกัน
นี่แหละ เอาละพี่ตั้ม
ยัง
น่าอยู่โหดนะตั้งที่ดิน
อยู่โหด มา โอ้ยแซ่บๆเลย
เดี๋ยวโทรเนาะ
อืม อืมหูจักไหวเทโน่สิ่งที่จะซอดมาลด อืม โอ้น้ำมันค่อยกำลังว่าเอาน้ำคือเป็นสีแดงมาทุกคนเลยลุย
นี่เยอะลูโดดกะ
กินข้าวนำกันอืมไม่เชื่อมคิดจำนู้
ลูโดดอยู่นี่ อืมบ่ได้เซอร์เลยครับเซอร์แล้วได้ช่วยช่วยได้
ซอยบ่
อืม
คนละหน่วยเลยนะ
โคนกเขาหูทุกคนเลย
นะ เซอร์
อืม อืมมาก็เยอะนะนะมายืดกำลังกายอยู่นี่ออกกำลังกายอยู่ มาทุกคนเลย แซ่บๆเลย ยามดึกๆทุกคนตอนนี้นะ เธอเลิกสามทุ่มวะ
ยำก็มาคิดแล้วก็คิด
อืม
สามทุ่มนี่
ตีสาม
ตีสาม
อืมสามโมงเช้าเลย
โอ้สามโมงเช้าแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวนี้นะนอนได้นอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็ตื่นมา อืมอืมอืม
เลิกกลางคืน
แค่บอกสิฮะ
อัน
เอาแล้ว
พี่เลืออันกลางคืนปตาเห็นกระเง่นเป็นตานกเขา ทายเฮ้อทาย
อืม
เรื่องกลางคืนจะเห็นกลางเห็นตาได้เขา
เฮ้อทายอย่างวะ <laughs> ก็ได้เฮานี่แหละ
อืม
กลางคืนยังว่าเดี๋ยวรับเดี๋ยวนอน <laughs> มากลางเง่นมันแล้วมันเป็นตานกเขานะ
<laughs> เงางมงม
<laughs> มันจะนอนนะ อืม
อืม ข้าวกินน้ำอิ่มกับพากันหาผู้เปนอนละนี่คือบ่นอนคอยนะ ส่วนผู้บ่สินเพิ่นนอนผู้ ในผ่านเพิ่นได้ท่านได้มาผู้นะโอ้โหเพิ่นนอนมงเลยนะโอเคทุกคนเลย แต่มื้อนี้ก็เฮาก็สิได้ขอรับขอนอนก่อนทุกคนเลย <laughs> ตอนนี้ก็สามโมงสามโมงจะเช้าแล้วนะ เอาโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลยไปก่อน
มื้อเช้ากินอบเห็น
อืมเช้ากินโอเพน